วันนี้เราก็มาถ่ายงานด่วนงานหนึ่งนะครับที่ True Digital Park งานนี้ เราไม่เคยมาดูหน้างานมาก่อนเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็บีบงานกับเจ้าของงานก่อน
ใครวะ
ไม่เดี๋ยวเช็คเสียงเช็คอะไรรอก่อนได้
ไป sound check มาแล้วเดี๋ยวเรารอหน้างานอีกที
เปิดไมค์ไปแล้วพี่เดี๋ยว
ต่อมาเราก็จะ mark จุดนั่งจัดไฟให้เรียบร้อย เซตค่ากล้องต่างๆแล้วก็ เมื่อถึงเวลาเราก็จะมาคุยกับพิธีกรแล้วก็ผู้ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกถึงรายละเอียดจุดวางกล้องนะครับว่ากล้องไหนถ่ายอะไร เวลาปิดเวลาเปิดผู้เข้า ให้สัมภาษณ์จะต้อง มองไปที่จุดไหนนะฮะคือเอาง่ายๆคือทำไงก็ได้ให้ผู้ร่วมรายการเข้าใจตรงกันกับทีมงาน พอมันเข้าใจตรงกันแล้วงานมันจะค่อนข้างราบรื่นครับ
จะมันขยับตามมึงดิเนี่ยไปที่ไฟปุ๊บขยับตามเนี่ยกดค้างไว้เนี่ย
สำหรับงานนี้นะครับ คีย์หลักสำคัญเลยที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือความไม่ผิดพลาด เรื่องความสวยงามความน่าสนใจเนี่ยเป็นเรื่องรองเลย ขอให้ห้ามผิดพลาดโดยเด็ดขาดเพราะเวลามีจำกัดมาก สุดท้ายถ่ายเสร็จแล้วเราก็ต้องเช็คงานทุกครั้งนะครับคือเราต้องจำใส่ใจไว้เลยว่าเราเป็น ทีมงานอิสระ ความผิดพลาดแม้แต่เพียงครั้งเดียวอาจจะทำให้เรา กินมาม่าไปตลอด
ไอ้เหี้ย